สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้น้องชินบีก็จะพาทุกคนไปเล่นน้ำตกกันค่ะ น้องชินบีจะพาทุกคนเล่นน้ำตกกัน เดี๋ยวดูนะคะว่าน้ำตกมันจะน่ารักแค่ไหนและสวยแค่ไหน เหมือนน้ำคลองเป๊ะๆเลย เดี๋ยวทุกคนไปดู แต่ว่านี่คือซื้อไอติมเป็น prop เพื่อไปซื้อไปกินที่น้ำตกค่ะ เพราะว่าน้ำตกไม่มีอะไรทานเลย ซึ่งเราไม่ได้กินอะไรมาเลยนะคะ ตั้งแต่เช้ามาถึงแต่เย็น3 โมง คุณแม่ค่ะขอกินเส้นหน่อยได้ไหม
โอเคป้าตอนนี้เราอยู่ที่เมืองอะไรคะ
อีโป
ตอนนี้เราอยู่ที่อีโปนะคะ เรากำลังจะพาเด็กๆไปเล่นน้ำตกกัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าน้ำตกที่นี่มันจะเหมือนกับที่เมืองไทยหรือเปล่า มันจะสวยไหม มันจะมีน้ำให้เด็กๆได้เล่นหรือเปล่า เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ
นี่ทุกคนนะคะก็ถึงเลย
นี่ก็มาถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงมาแล้วนะคะนี่เขาก็
อุ้ยคนเริ่มเยอะอยู่ข้างนอกแล้ว
อ่านว่าอะไรแบบปะ
Lubuk Timah Hot Spring.
เป็นรถ
Oke abang.
เฮ้ฮัลโหล
<laughs>
เฮ้ฮัลโหลอยู่
เราได้บัตรมาแล้วนะคะพอดีเมื่อกี้เราเข้ามาแล้วก็เราออกไป
ซื้อของกิน
ซื้ออาหาร เพราะว่าที่นี่เรามาคือเหมือนกับน่าจะโดนวิกฤตจากโควิดเหมือนกันนะคะ
ปิด
ร้านมันก็เลยแบบปิด
แล้วก็ตอนนี้เริ่มที่จะแบบเปิดขึ้นมา
เนี่ย เหมือนกลับมากำลังจะเริ่มฟื้นฟู
กำลังจะเริ่มแบบ
Mata air panas Lubuk Timah.
ค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่5เหรียญเด็กคนละ3เหรียญนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็น
บ่อ
นี่เหมือน
น้ำเหมือนอารมณ์เหมือนบ่อน้ำร้อนจังหวัดระนองบ้านเราเลย
เห็นไหมคะบอกแล้วว่าเหมือนน้ำคลองเลยเหมือนน้ำสกปรก
ไม่สกปรกลูกน้ำมันใสอยู่น้ำมันเป็นในนี้อยู่ลูกน้ำสีมันเป็นขุ่นเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูฝน
อุ้ย ใช่ หนูขอลงตอนหนูลงไปหนูขอ
นี่ก็เริ่มมีคนมาแล้วนะคะอันนี้ก็ จะเป็นที่จอด อันนี้นะคะก็เป็นตั๋วค่าเข้า
ลงไปเลย
นู่นเด็กๆไปกันแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่นกตาม <laughs> ไปกันแล้ว เอาชุดไปเปลี่ยนเรียบร้อย
ไปเล่นกันเลย ทุกคนค่ะแล้วทีนี้ก็ถึงน้ำตกแล้วนะคะน้องชินีนะคะไม่กล้าลงเลยอะค่ะว่าน้ำพวกนี้มันจะลึกไหมเมื่อกี้น้องชินีแอบจุ่มขาลงไปมันเท่านี้ถึงน้องชินีเลยอะค่ะเกือบจะโดนเกยแบบนี้นะคะที่น้องชินีขึ้นมาค่ะแค่น้องชินีไหลไปนู่นแน่เลยค่ะ ไปนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเล่นความนู่นนะคะให้เป็นน้ำแบบเล็กๆลำโพงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งนู้นจะเป็นบ่อน้ำนะคะเดี๋ยวเราไปแข่งแล้วก็ไปลงน้ำกันเลยค่ะ Let's go Let's go
เด็กๆไปเปลี่ยนชุดแล้ว น้ำเชี่ยวมาก แต่ก็คือธรรมชาติมาก เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปเล่นด้านนู้นนะคะ เพราะว่าน่าจะ มีที่ให้เด็กๆลงได้นะคะ ด้านโน้น ชินบี ชินบี เอย่า
โอ๊ยป้า ย่ากำลังเล่นน้ำกับเจ๊ไปเล่นกับนู่นละไปเล่นกับคนมาเลแล้วหนู ไม่สนใจหนูเลยค่ะ นี่หนูเล่นน้ำสนุกมาก
แล้วเดี๋ยวเจ๊ไปไหนอะลูก ร้อนลูกไม่ไปตรงนั้นค่ะร้อน
ตรงนี้น้ำไม่ลึกเลยนะคะ เมื่อกี้หาที่นั่งกินไอติมอะไอติม
โอ้ยคุณแม่เปียก
ให้คุณแม่เปียกให้แม่เล่นน้ำหนูหนูนะเล่นน้ำกับหนูนี่ แม่มากะ ดูนี่นะคะ
ไปแล้วนะ bye bye แล้วจะมาใหม่ ChinBeeAeya bye bye
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
Selamat jalan.
เดี๋ยวมาเที่ยวกันใหม่นะคะ